มาดูซ้ำ ตรงนี้ ท่านว่าภิกษุทั้งหลาย ยังวาจาเป็นเครื่องกล่าว ว่าเปิดมาถึงตรงนี้ ถ้ากลัวว่าจะลืมแล้วคือไม่ได้กลับไปแปลสมุฏฐานไปสูง ก็แปลออกไปก่อนเลยก็ได้ยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว ว่า แต่ก็ต้องทำความเข้าใจว่าตัวที่เป็นอิติจริงๆคือกระถางนะไม่ใช่เป็นสมุฏฐานไปสูงแต่ว่าเราแปลออกไปให้หมดก่อนกลัวไม่ได้กลับมาแปลก็ยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วว่า ได้ยินว่าพระภริยาของนายกุกุตมิตรนั้นไม่มีนั้นได้ยินว่าพระภริยาของนายกุกุตมิตร บรรลุแล้วซึ่งโสดาปัตติผล ในการแห่งตนเป็นกุมาริกาทั้งเที่ยว ไปแล้วสู่เรือนของนายกุกุตมิตรนั้น ได้แล้วซึ่งบุตรทั้งหลายเจ็ด อันว่าภริยานั้นใครยกภริยายกอิทธิได้หมด ที่ก็แปลเป็นภริยายกตามแล้วกันอันว่าภริยานั้น นี่สามีเกนะ คือตัวปอิติมันคือวุจมานา ที่แปลว่ากล่าวอยู่ แต่วุจมานาเนี่ยมันคือยะปัจจัยนะเป็นแปลงยะกับจักเป็นจักฉะนั้น มณปัจจัยตัวนี้มีรูปเป็นกรรมปัจจตัวและปิตาคืออยู่นี่ ผู้อันสามีกล่าวอยู่ ว่า แต่เราจะแปลไปทีละประโยคแล้วก็สัมพันธ์ไปทีละประโยคไม่ไม่ลงตะวังเข้าในทุกตัวนะ ตะวังทีละครั้งก็คืออ่านว่า เธอ เดี๋ยวว่าท่าน อาหาระจงนำมาซึ่งธนูฉะนั้นอาหาระคือลงหิระผิดขึ้นประธานว่าตะวัง อ่านว่าเธอจงนำมาซึ่งธนูอ่านว่าเธอจงนำมาซึ่งลูกศรทั้งหลายอ่านว่าเธอจงนำมาซึ่ง หอกสติงแปลว่าหอกอ่านว่าเธอจงนำมาซึ่งเหลา อ่านว่าเธอจงนำมาซึ่งข่าย อย่างนี้ ได้ให้แล้วตานี้ตานี้ถ้ายกง่ายคือยกวัตถุนี้เข้ามาก็พอ คือวัตถุนี้ได้แล้วซึ่งวัตถุทั้งหลายเหล่านั้น ถ้ายกยากมันจะโยกอะไรปหารณะปหารณะวัตถุนี้ซึ่งวัตถุเป็นเครื่องประหาร ที่เราอาจจะ เขียนยาวไป อาจจะ ยกขึ้นมาผิดแต่นั้นก็ยกสั้นๆก็ได้ ได้แล้วซึ่งวัตถุทั้งหลาย เหล่านั้นเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ไปสองตัวคือเอตกังกาลังตลอดกาลเมียมาเท่านี้ โส ประโยคนายกุกตมิโตขึ้นมาอีกอมนายกุตมิตนั้น ถือเอาแล้ววันนี้ก็ยกตัวนี้ก็ยกวัตถุนี้มาเหมือนเดิม ซึ่งวัตถุทั้งหลาย นี่ตายะ ก็เอา ภริยายะขึ้นมาแล้วกันภริยายะ เดี๋ยวแล้วซึ่งวัตถุทั้งหลาย อันอันภริยานั้นให้แล้วไปแล้วย่อมกระทำซึ่งปาณาติบาต แม้ว่าพระโสดาบันทั้งหลายหรือแม้ว่าโสดาบันทั้งหลายย่อมกระทำซึ่งปาณาติบาต หรือน้อยแหละดังนี้ ก็สัมพันธ์ก่อน ภิกขู เหตุกตาในสมุฏฐาเปสุงสมุฏฐาเปสุงอาไคบทเหตุกัตตุวจก ฉะนั้นเราสัมพันธ์ตัวประธานกับกลุ่มภาค ดูวาจกมันให้ออกก่อน นี่เป็นเหตุกัตตุวาจกก็เป็นภิกขุเหตุกตาในสมุฏฐาเปสุง สมุฏฐาเปสุงอาบทเหตุกัตตุวจกกถางการิตกรรมในสมุฏฐาเปสุง ภาเวกในกิรสัพ อนุสวรถะ ภริยา กุภาคือลัพพิอยู่นี่เสกตาในลัพพิลัพพิอาไขบทกัตตุวจก แล้วก็กุปตามิตรศาสามีสมถะในภริยา เอวสัพเอวสัพอันนี้คือเอวะนะนี่ก็ลงยาอาคมฉะนั้นเวลาคือรูปเดิมก็คือกุมาริกากาเลกับเอวะ เอวะสัพอวะธารณะเท่ากับกุมาริกากาเลกุมาริกากาเลกาละมีในปัตตวะ เพราะมันเป็นการในช่วงเวลา ตรงนี้เองฉะนั้นเราไม่ได้เข้าในกลุ่มภาคฉะนั้นกุมาริกากาเลเป็นกาละมีในปัตตวะแล้วก็โสตาปฏิพลังอวุตกรรมะในปัตตวะปัตตวะภาคาละกริยาในคันตวะ ตัสสะอันนี้ผมโยก กุกตมิตรศาสตร์เหมือนข้างบนแต่ว่านักท่านเสนาโยกมีสอนศาสตร์เข้ามา ผมขอโยกตัวนี้แล้วกันตัสสะวิจนะของกุกตะมิตรศาสตร์ กุกตะมิตรศาสตร์สามีสัมมันทะในเคหังเคหังสัมปาปุเนยกรรมะในคันตวาคันตวาปุภาการะกริยาในละพิสตะวิจนะของกุเตกุเตอวุตกรรมะในละพิ ต่อมาสาวิจนะของภริยาภริยา สยกตาในอัฏฐาสิอัฏฐาสิปุภาอยู่นี่อัฏฐาสิอาหิบทกัตตุวจกเอตกรรมวิจนะของกาลังกาลังแปลว่าสิ้นก็เป็นอาจารย์ตะสามโยคะในไหน ในกลุ่มภาคพอแปลจากกลุ่มภาคจบแล้วค่อยแปลตัวนี้ก็เป็น อาการลังอาจารย์ตะสามโยคะในอัฏฐาสิ สามิเกนะ อานะพิจกตาในอุจจมานา อุจจมานาก็พักไว้ก่อนเขาเรียกในเลยตะวังสายกตาในอาหาระ อาหาระอาหิบทกัตตุวจกธนุอุตกรรมะในอาหาระ ไล่ไปทีประโยคจะไม่สัมพันธ์ม้วนเดียวบอกตะวังสิกตาในอาหาระ และอาหาระกิยากี่บทหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าบทอ่าเราไม่เอา เอาไล่ไปทีละประโยคพอนั้นตะวังสิกตาไปเรื่อย ตะวังสิกตาในอาหาระอาหาระอาหิบทกัตตุวจกสรีอุตกรรมะในอาหาระ และตะวังสิกตาในอาหาระอาหาระอาหิบทกัตตุวจกสติอุตกรรมะในอาหาระ แล้วก็ตะวังสิกตาในอาหาระอาหาระอาหิบทกัตตุวาจกสูรังอุตกรรมะในอาหาระแล้วก็ตะวังสิกตาในอาหาระ อาหาระอาหิบทกัตตุวาจกชาลังอุตกรรมะในอาหาระอิติสัพตัวนี้เป็นตัวเปิดอาการะในอุจจมานา อุจจมานาอุจจมานา มณปัจจัยที่เป็นกรรมวจกมันก็มีอ่าเขาโดยมากเขาก็สัมพันธ์เป็นสองอย่าง บาง บางสำนัก มณปัจจัยที่เป็นกรรมวจกเขาจะสัมพันธ์เป็นวิเศษณะ ของตัวประธาน แต่ว่า เราก็จะใช้แบบหลักที่สำคัญที่เราท่องคืออัตตมณปัจจัยอยู่หลังตัวประธานก็เอาเป็นอภันตรกิริยา ก็ได้เราไม่เอาแบบนั้นฉะนั้นจะมานาตัวนี้เราก็ตะบันตามเดิมก็คือเป็นอภันตรกิริยาของ พระริยา ตานิวิสนะของวัตถุนี้วัตถุนี้อวุตกรรมะใน อัฏฐาสิต่อมาสวิสนะของกุปตามิโต กุปตามิโตสิกตาในกโรติกโรติอายุบุตตัตวโจตายะวิสนะของพระริยายะปริยายะคณะพิจกตาในทินานิ ทินานิวิสนะของวัตถุนี้ ตามปัจจัยไปเองไม่ได้ มันต้องมีตัวนามจากนั้นก็ทินานิวิสนะของวัตถุนี้วัตถุนี้ อะไรอวุตกรรมะในอาทายะอาทายะที่เราขับไปว่าแล้วมันจะเป็นสมานะก็เป็นปุพพากาลกริยาในคัตตวา คัตตวาปุพพากาลกริยาในกโรติปานาติปาตาอุตกรรมะในกโรติ เดี๋ยวต่อมาก็ตัวประธานมี เครื่องประดับของมันคือปีกก็เอาเข้าก่อนปีสับอเปกตาเข้ากับโสตาปนาโสตาปนาสิกตาในกโรติกโรติอาเทบท กตุวจก แล้วก็ขยามาตัวที่เหลือกิงนุเหมือนเดิมกิงนุสองสับปุจจนถะโขสัพพัฒนาลังกาละปานาติปาตามุตตกรรมะในกโรติ ไอติสามตัวนี้ตัวที่เปิดก็บอกแล้วว่าต้องสถานเป็นตัวเปิดไม่ใช่สมุฏฐานเป็นสุก็เป็นอิสาก็เป็นสรุปะในกระถังประโยชน์ต่อมา อ่านว่าพระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามแล้วว่า ดังนี้ไม่แปลแล้วนะครั้นเมื่อถามว่าดังนี้อันภิกษุหลายกล่าวถูกแล้ว แล้วก็มาถึงตรงนี้เลย วัตวา ตัดแล้วว่า วัตวาตัวนี้จะเป็นตัวเปิดตรงนี้ ตัดแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าโสดาบันทั้งหลาย ย่อมกระทำซึ่งปาณาติบาต หาไม่ได้ จากนั้นนะมันอยู่ต้นประโยคเขาต้องการให้แปลหลังก็แปลหาไม่ได้แล้วกัน ต่อมา ก็ เมื่อกี้ตัวนี้แปลว่าอะไรอ๋อมันแปลเองแบบ ก็อันว่า หญิงนั้นอันนี้เป็นหญิงแล้วกัน อ่าได้กระทำแล้วอย่างนั้น แล้วตัวนี้เปิดอิติก็คืออะไรจินตเนนะ โดยความคิดว่า อันว่าเราจะกระทำซึ่งคำของสามี อย่างนี้ แล้วก็มี เลขในอีก ตรงนี้จะเกิดเลขในได้ยังไง ถ้าเราจะสังเกตดูดีๆ พวกเอสะ เอสะที่มันลดรูปแบบลบโอลบไอ มันจะอยู่ในเลขไหน เอสะมันอยู่ในเลขไหนมันไม่นิยมอยู่เลขนอก ยุคนอกมันจะเป็นเอโสโสตามปกติและเอสะตัวนี้มันอยู่ในเลขไหนฉะนั้นเราต้องเขียนได้ว่าตัวนี้ก็เป็นเลขไหนชั้นหนึ่งฉะนั้นมันต้องเป็นมีตัวเปิดตัวเปิดมันอยู่ตรงนี้นี่ อันว่าความคิดของหญิงนั้นว่าความคิดเป็นตัวเปิดแต่ว่า ภาษานิยมอิทยาเข้ามา แล้วความคิดของหญิงนั้นว่า เอสะอันนี้ก็ยกสามิโกเข้ามาเพราะประโยคข้างหน้าเราจะทำด้วยคำของสามีฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็นสามิโก อ่าอันว่าสามีนั่น ถือเอาแล้วถืออะไรวัตถุยกสั้นๆคือวัตถุ ถือเอาแล้วซึ่งวัตถุนี้ ไปแล้วจงกระทำซึ่งปาณาติบาตดังนี้นาที ยังไม่มี เอาไปให้จบมาก่อน ก่อนก็ได้ แล้วประโยคนี้เห็นไหมอันนี้มีหิหิตัวนี้แต่ว่าประโยคข้างล่างมี เอวังเอวะซึ่งเป็นประโยคลับยถาฉะนั้นถ้าเขาว่าในประโยคนี้จะมียถาที่เขาไม่ได้ใส่ไว้ ยถา แล้วเมื่อหิอยู่หลังยถาจะแปลว่าอะไรที่ยังอยู่หลังยถาเนี่ยแปลว่าอะไร นะ ที่อยู่หลังยถามันเป็นของประโยคหนึ่งสองนะ เหมือนอย่างว่า ที่เหมือนอย่างว่านะครับเหมือน อย่างว่าเราเรียกชื่อสมันว่าอะไร เหมือนอย่างว่าเนี่ย ปปาติปปาติกรณะ พุทธกะนี่ เหมือนอย่างว่า แล้วประโยคเนี้ยมันจะมีลักษณะแล้วก็ ธนาธรมาต่อกันฉะนั้นเราต้องกำหนดคาถานี้ไอ้ให้ก็ไอ้คอคาถานี้ให้ดีเหมือนอย่างว่า ว่านี่คันเมื่อแผล นี่อตติเป็นลักษณะกริยามีค่าเท่ากับอสันติ แต่ว่ามันไปแจกอย่างอะไร อ่าภควันตุใช่ไหมมันจะมีว่าภควัติภควันเต แล้วตัวนี้ก็คือมีค่าเท่ากับอสันติแต่มันคืออตติ เป็นลักษณะกริยาคันเมื่อแผล ไม่มีอยู่ ที่พื้นแห่ง ฝ่ามือ นี่คือประโยคลักษณะ ประโยคต่อมาก็เป็นประโยคอนาทร ดังนั้นอนาทรตัวนี้โยกตัวนามขึ้นมาเอง เมื่อบุคคล จับอยู่ซึ่งยาพิษ อันนี้คือประโยคอนาทร แล้วประโยคต่อมาก็ดำเนินต่อไปตังวิสังอันว่ายาพิษนั้นเป็นตัวประธานณสโกติยังไม่อาจ อนุใดตุงเพื่ออันตามเผา ยถา ฉันใด แล้วก็ประโยคต่อมามีปาปังสองปาปังแต่ว่าปาปังตัวที่อยู่ที่มีนามะอยู่หลังได้เป็นตัวประธาน ชื่ออันว่าบาป ชื่ออันว่าบาป นะโหติ ยังไม่มี ยังไม่มีแก่ใคร นี่อันนี้ก็จะวางตัววิสนะของไว้อักขรตสะ จากนั้นเราก็ยกใครขึ้นมาบุคคลสัตว์ ยังไม่มีแก่บุคคลผู้ไม่กระทำอยู่ ซึ่งบาป แล้วก็ ธนุอาทีนี้อันนี้ก็ยกวัตถุนี้เข้ามา เนรตวาทนโตปี แม้ผู้นำออกแล้วซึ่ง วัตถุทั้งหลายมีธนูเป็นต้นให้อยู่ ททโตตัวนี้ อ่า ก็คืออันตปัจจัย มันก็ไปแจกเหมือน พระวันตุหรือพระควันตุที่ว่า พระควโต พระควตังพระควันตานัง อย่างเงี้ย หรือพระวโตพระวตังพระวันตานังถ้าตัวปัจจัยตัวเนี้ยอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นลงอันตปัจจัยอ่าปัจจัยอย่างปุริ อ่าบริษัทก็จะเป็นอะไร ทัพทันตัสสะ แต่มันไม่ได้แจกแบบบริษัทเพราะว่าตัวอ่าตาไปไอ้ไอ้พอไปอันตปัจจัยมันแจกที่เป็นปุงลิงมันแจกได้ทั้งบริษัท แจกได้เหมือน พระควันอะไรพระควันพระวันตะก็ได้พระวันตุก็มีบางตัว ถ้าตัวนี้มีค่าเท่ากันคือการนั้นก็ต้องเป็นอันตปัจจัยต้องมีแปลว่าอยู่ไม่ใช่แปลว่าแล้วนะ ที่ว่าบาปยังไม่มีแก่บุคคลผู้ไม่กระทำอยู่ซึ่งบาป แม้ผู้นำออกแล้วซึ่งวัตถุหลายมีธนูเป็นต้น ให้อยู่ แล้วก็อกุศลเจตนายะอภาเวนะแปลทีหลังเพราะความไม่มีแห่งเจตนาอันเป็นอกุศล แล้วก็เอวัยวะฉะนั้นนั่นเทียว อย่างนี้ เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมแต่แล้วซึ่งคาถานี้ว่า แปลให้จบไปเลยละกันแล้วไปสัมพันธ์ทีเดียว เจ หากว่า เจหากว่า ประธานคืออะไรวโนอันว่าแผล ดูบนกระดานด้วยดูบนกระดานด้วยใครไม่อ่านหนังสือมา ต่อไปถ้าใครไม่อ่านหนังสือมาจะเอา ให้อ่าคือไม่เอาเครื่องมืออะไรมาก็เอาหนังสือตามบทพระห้ามาแล้ว ไม่ยอมถือหนังสือ ทำบทกันมาเลย ดูแต่ไอพงไอแพด หรือมันมือถือมันจอเล็กเกินไปแล้ว มองแล้วแสงมันเข้าตา ตาแดงแปลว่าหลับ หากว่า อ่า วโนว่าแผลตรงนี้เป็นอะไรนะกับอัตตะ อาสะนี่คือกุมภาคนะ อาสะนี่กุมภาคนะ ถ้าแปลอะไรอายะกับอัตถาเป็นอาสะฉะนั้นมันมีค่าเท่ากับภวยะ ฉะนั้นตัวนี้คือกุมภาคนะ หากว่าว่าแผลไม่พึงมือไม่พึงมี ปานิมหิ ที่ฝ่ามือซ้าย ต่อไปก็อารยะเป็นกลุ่มภาคก็ขึ้นประธานมาอนุบุคคล พึงนำไปซึ่งยาพิษด้วยฝ่ามือ ต่อมาประโยคนี้ มีตัวอะไรบ้างอยู่ในนี้มีนะ มีอับ พนัง มีวิสัง แต่ว่ามันต้องโยกฝ่ามือมาด้วยนะต้องโยกปานิงมาเพราะว่าเขาวางแค่อัปนังไว้ต้องมีปานิงด้วย ปานิงคือตัวโยกมาส่วนวิสังคือตัว ประธานส่วนกริยากุมภาคคือ อนาเวติ นี่ อันว่ายาพิษนะ อนาเวติยังไม่ไปตาม ปานิงซึ่งฝ่ามืออัปนังอันไม่มีแผล แล้วก็ที่จะถามมา ฉันใด อันว่าบาป ยังไม่มีนี่อกุปโตเนี่ยก็มีค่ากับอัครนอัครนตัสสะก็คือ อ่ากายปุคลสะเข้ามายังไม่มี แก่บุคคล ผู้ไม่กระทำอยู่เราก็ใส่มาเอวัง ฉะนั้นคืออันว่ายาพิษจะไม่ไปตามซึ่งฝ่ามืออันไม่มีแผลฉันใด อันว่าบาปจะไม่มีแก่บุคคลผู้ไม่กระทำอยู่ ฉะนั้นแต่นี้ฉะนั้นโตตัวนี้ ก็คืออันตปัจจัย มันเป็นจตุถีวิภัตติจะเหมือนภควโต หรือภวโตตัวนั้นน่ะที่มันเป็นจตุถีวิภัตติ แต่มันคืออันตะต้องมีการแปลว่าอยู่ด้วยผู้ไม่กระทำอยู่ซึ่งบาปฉะนั้นดังนี้ เรามาไล่สัมพันธ์ตรงนี้ต่อ สถาไสกตาในกลุ่มภาคคืออาหารตรงนี้อาหาร อาหาร อาที่บท กับตัวพระโจก เราก็ไล่มาเลยอาคันตวาปุภาการกริยาใน ปุถิตวา แล้วข้างในมีอะไรบ้างนี่พิกเวอารัปนะ ตุมเหไสกตาใน อัฏฐะนี่กลุ่มภาคอยู่นี่อัฏฐะอาที่บทกับตัวพระโจกกายะวิสนะของกถายะตัวนี้นุสัพบุจนถะเอตระหินี่การัตมีในกลุ่มภาคคือการัตมีในอัฏฐะ แล้วก็กถายะ กรณะในสมิสินาสมิสินาเราก็เป็นก็เป็นวิกฤติกตาใน อัฏฐะอิตามอาการะในปุจิตวาปุจิตวาปุภาการะกิริยาในไหน เป็นระหว่างตัว เล็กนอกตัวแรกอยู่ไหน อยู่นี่ฉะนั้น ปุจจตวาตัวนี้ปุพพากาลกิริยาในวัตวะ แล้วเข้าเลขไหนอันนี้เราต้องนึกออกให้ว่าข้างในให้ได้ว่าเรามีตัวอะไรบ้างคือไม่ยัง ไม่ยังเสกตาใน อัมหะอัมหะอายุบทกับตุปจกนามสัพสัญญาโชตกะกับอิมายะ อิมายะวิเศษของใครวิเศษของดูเบียวข้างหน้าเป็นตัวอย่างวิเศษของคาถายะ คาถายะ กรณะใน ในในไหนในสันนิสินา คาถายะก็เป็นอ่ากรณะในสันนิ สินา แล้วก็สันนิสินาก็คือวิกฤตตาใน อัมหะ และเอตถิต้องยกมาเช่นกันเอตถิก็เป็นการลักษมีใน อัมหะคือต้องยกให้ได้ว่าอาว่าเราทั้งหลายอาว่าข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวชื่อนี้ย่อมมีในการนี้ดังนี้ก็คือมยังเสกตาในอัมหะอัมหะอายุบทกัตตุวาจกนามศัพท์สัญญาจุตกะเอากับอิมายะอิมายะวิเศษของกถายะกถายะกรณะในสันนิสินาสันนิสินาวิกติกตาใน อัมหะแล้วก็เอตหิกาลสมีในอัมหะ แล้วก็อิติสัพพตุปะในวัจนีวัจนีลักษณะในวุตเตวุตเตลักษณะกิริยาภิกขุยอนะภิกตาในวุตเต เขาเรียกในภิกขเวอรปณะโสตาปันนา สายกตาในกรณติกรณติอาหิบท กัตตุวจกนัสสัพไปทีหลังนัสสัพปฏิเสธรถา ปานาติปาตาวุตกรรมะใน กรณติปนัสสัพ อะไร ก็เป็นมกยา ลัมภะ แต่ใครจะแปลว่าอะไรปนัสสัพเลย แต่ว่า ก็จะเป็นปักขันตระ โชตกะแล้วแต่ละกันปนัสสัพปักขันตระโชตกะหรือปนัสสัพกายมภะก็ได้ สาวิธนะของอิถี อิถีเสกตาในอากาสิอากาสิอาภิบทกัตตุวจกแล้วเขาเรียกในอาหังเสกตาในกโรมิกโรมิอาภิบทกัตตุวจกสามิกัสสะสามีสมันทะในมัจนัง วัจนามุตตกรรมะในกโรมิอิติสัพสรุปะใน จินตเนนะเราใส่เข้ามาจินตเนนะกะระนะใน อากาสิส่วนตถาเป็นสัมนิบาตต้องใช้คำว่าสัมด้วยตถาสัพอันนี้ไม่ได้แปลว่าชนะแต่แปลว่า ได้กระทำแล้วเหมือนอย่างนั้นว่าหรืออย่างนั้นว่าก็มีค่าเอวังคือขยายกริยาเรียกว่ากริยาวิเศษณะขยายตัวนามเรียกว่าวิเศษณะฉะนั้นอากาสิเป็นกริยาอันนั้นตถาสัพก็เป็นกิริยาวิเศษณะในอากาสิ อันนี้เข้าในไปได้เลยก็คือเอโสวิเศษณะของสามิโกสามิโกเสกตาในกโรตุกโรตุอาทิบท กัตตุวจกอีทางวิเศษณะของวัตถุวัตถุอวุตกรรมะในเขตวาเขตวาปุพพากาลกริยาในคันตวาคันตวาปุพพากาลกริยาในกโรตุปานาติปาตังวุตกรรมะในกโรตุอิติสัพ อิติศัพท์ตัวนี้ตัวที่เปิดคือจิตหรือความคิดอนุความคิดของหญิงนั้นว่าหญิงนั้นไม่ใช่เป็นตัวเปิดแต่ความคิดเป็นตัวเปิด ฉะนั้น อิติตัวนี้ต้องเป็นสรุปในจิตตังซึ่งเป็นตัวประธานจิตตังกัสิกตาในนัตถินัตถิอาทิบทกัตตุวจกตสาวิสระของอิทธิยาอิทธิยาสามีสมถะใน จิตตังต่อมาทิศัพท์ตัวนี้เราบอกว่ามียุทธายถาซ่อนอยู่ว่าทิศัพท์สปาติกรณะ จุตกะ อ่า เสร็จแล้วเอาตัวประธานก่อนแล้วกันเพราะว่าตัวนี้คือเกี่ยวกับลักษณะอันนี้เกี่ยวกับนาทรเอาตัวประธานสัมพันธ์ก่อนแล้วที่เหลือก็อะไรต้องทำมาทีหลังก็ทิศัพท์สปาติกรณะจุตกะ ตามวิสนะของวิสังวิสังสิกตาในสโกติสโกติอาทิบทจตุวจกในสัพปริเสทะในสโกติเสร็จแล้วก็ไล่สัมพันธ์ตัวที่เหลือมายถาศัพท์ อุปมาจุลกะ วณีลักษณะในอสติอสติลักษณะกิริยาแล้วก็ปา นิสารสมิง นี่ก็เป็นอาธาระในอสติคือมันอยู่มีอยู่ที่ฝ่ามือไม่จะเป็นตะบนบนพื้นคือมันอยู่ที่ฝ่ามือมันคำมันคำกลางๆฉะนั้นคือตัวนี้ก็เป็น ปานิสารสมิงก็เป็นอาธาระในอสติ แล้วก็ปุคคลสะอนาธาระในขนันตสะขนันตสะเป็นอนาธาระกิริยาวิสาวุตกรรมะในขนันตสะ คือข้างหน้าตรงนี้เป็นลักษณะ ข้างหลังเป็นอนาธรฉะนั้นกำหนดได้ ลักษณะคือสัตตมีพัฒน์ อนาธรคือจติวิภัต อย่าไปสลับกันก็คือวันนี้ลักษณะในอสติอสติลักษณะกิริยาปานิตรัสมิงอาธาระในอสติปุคคลสะอนาธาระในขนันตสะขนันตสะอนาธาระกิริยาวิสาวุตกรรมะในขนันตสะ ก็เหลือตัวนี้ตัวตัวท้ายอนุตติตุงก็เป็นตุมัตถสัมปทานะในตโกติ ไม่ต้องมาเอาประธานก่อนมีนามะเอานามะเข้าก่อนนามะสัพสัญญาโชตกะเข้ากับปาปัง ปาปังสิกตาในโหติโหติอาภิบทกัตตุวจกนะสัพปริสิทะใน โหติแล้วก็ไล่มาเอวสัพอมะภาระกับเอวังเอวังสัพแต่ว่าจากนั้นอุปมายะจุลกะ อกุศลเจตนายะเพราะความไม่มีแห่งฉะนั้นตัวนี้แปลว่าแห่งเข้ากับความไม่มี เป็นภาวะสัพฉะนั้นต้องเป็นภาวะที่สมถะก็คืออกุศลเจตนายะภาวะที่สมถะในอภาเวนะอภาเวนะแปลว่าเพราะ เราแปลกุมภามาก่อนแล้วก็แปลตัวอื่นฉะนั้นตัวนี้ต้องเข้าในตัวกุมภาก็คืออภาเวนะเหตุใน โหติ ปาปังอวุตกรรมะในอกโรตสะอกโรตสะก็เป็นวิสนะของปุคคลสะ ปุคคลสะตัวนี้ก็แปลว่าแก่ย่อยมีแก่ก็เป็นสัมปทานะใน โหติ ธนุอาทินิวิสนะของวัตถุนี้วัตถุนี้อวุตกรรมะในเนหริตวาเนหริตวาก็เป็นปุพพการกริยาใน ถ้าเราตัวนี้คือตัวนี้มันอยู่ในรูปของอันตปัจจัยตัวนี้แม้ผู้ เราบอกแล้วซึ่งวัตถุทั้งหลายมีตนต้นให้อยู่ฉะนั้นนิหรตวาต้องเข้าในตับอันตปัจจัยตัวนี้นิหรตวาก็เป็นปุพพากาลกริยาในทะทะโต ปีสับก็เป็นอเปกตะเข้ากับทะทะโต เข้าตรงนี้ตัวนี้ก็ไม่รู้เป็นตัวนี้ เพราะมันขยายตัวนี้ก็คือทะโตก็เป็นวิเศษณะของปุคละสะ แล้วก็ที่สามก็เป็นอาการในวัตวาวัตวาปุพพากาลกริยาใน เตเสโต อนุสังเจอุตกรรมะในคติตวา นะที่พูดเลยนะ ที่สามอาการในวัตวาวัตวาปุพพากาลกริยาในเตเสโตอนุสังจิงอวุตมะอวุตกรรมะในคติตวาคติตวาสมานะกาลกริยาในเตเสโตธรรมาวุตกรรมะในเตเสโตเตเสโตอันตปัจจัยอยู่หลังสมทานก็เป็นอภันตรกิริยาของของใครมันอยู่ไหน นี่อยู่นี่ของสถานตัวนี้แม้มันอยู่ไกลก็ต้องเข้า ต่อมาอิมาเวสนะของคาถัง คาถาวุตกรรมะใน ฮะฮะ ก็เหลือแค่คาถาแล้วเจสับเจสับปริบาตบอกอะไร บอกปริกัปว่าเจสับปะริกัปปะทะ อย่าลืมนะสำคัญ เจสับปริกัปปะทะประธานวโน สัยกตาในอัสสะอาสะอาพิบทกับตัวจงอาสะคือตัวคุมภาคนะไม่ใช่อาสะวิสนะของตัวที่เป็นเศรษฐีหรือเศรษฐีอะไรนะนี่คือคุมภาคมาอาจจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายเหมือนอาสะที่เป็นวิสนะสมนามแต่นี่คืออาสะที่เป็นคุมภาค ดังนั้นวโนตัวนี้เสกตาในอาสะ อาสะอาพิบทกับตัวจงนัสัพปริเสทะใน อาสะก็ปานิมิ ก็เป็นอาธาระ ในอาสะ ไม่ได้มีที่ฝ่ามือก็อาธาระในอาสะเปียวตมาอุปโลเสกตาในหารยะ หารยะอายุบทกัตตุวะโจปานินาแปลว่าด้วยกรณะในหารยะวิสังซึ่งอวุตกรรมะในหารยะ ปริยุตมา นี่ ประธานคือตัวนี้วิสัง สายกตาใน อนาเวติฉะนั้นเราต้องคืนมอมาตัวนี้มอมาตัวนี้คืออาเทศอาเทศคือคือเป็น นิกเหตุฉะนั้นคือวิสังก็คือเสกตาในอนาเวติเหมือนตัวบนนี้อนาเวติไอ้บท กับตัวจก และหน้าตัวนี้นี่หน้าตัวนี้ไปอยู่หน้าตัวนี้เป็นส่วนที่แล้วเอาอาเป็นอาฉะนั้นหน้าตัวนี้คือปริเสธะในคุมค่าไม่ใช่ปริเสธะในตัวนี้หน้าสัพปริเสธะใน อนาเวติ ส่วนอปนังตัวนี้เป็นวิเศษของปานีที่เรายกขึ้นมาปานีก็เป็นอาวุธกรรมะใน อนาเวติ อ่าเราลืมยถาเป็นตัวหนึ่ง ก็เนื่องจากที่ประธานเข้าคุมภาคเรียบร้อยแล้วก็ยถาสัพก็เป็นภูมา จุตกะ นัสัพปริเสธะในอนาเวติอปนาวิเศษของปานิงปานีวุตกรรมะในอนาเวติ แต่ประธานคือปาปังขึ้นก่อนเสกตาในนัตถินัตถิให้บทกัตตุวจก ต่อมาก็อีวังสัพอุปมายะจุตกะ อากุปโตวิเศษของปุคคลสะปุคคลสะก็เป็นสัมปทานะใน นัตถิอิติสัพก็ตุปะในอิมัง คาถัง